ดีทุกคนนะคะ มื้อนี้เราจะมาเบิ่งรถ เงินเงิน YouTube ออก หลายอะ หลายจนแบบ ซื้อคันใหญ่บ่ได้นะ <laughs> ให้ซื้อคันน้อยเอา แต่ว่าจะไปเซอร์ไพรส์อันที่ให้ที่ยักษ์ บ่บอกเพิ่นหรอกตอนแรกเพิ่นสิมานั่งอยู่เพิ่นสิมานั่งบ่ให้เพิ่นมา
อืมเดี๋ยวขอถ่ายรอบคันก่อน
เอาใช่ปะ ใช่กันได้ นี่เหมือนคล้ายๆมอเตอร์ไซค์เลยเนาะ
มอไซค์
จ้าเหมือนเหมือนขับขี่เหมือนมอไซค์ละค่ะกดกุญแจดีเดินหน้าก็บิดไปเลย
อ๋อ
อาถอยหลังเอ็นเกียร์ว่าง
อันนี้รถได้อยู่นี่เลยเหรอ
จ้าแม่ แต่มันจะร้อนหน่อยนะ มันจะร้อน
เอาไปติดแอร์เอา
จ้าต้องไปเอาพัดลมมาใส่
โอ้ งามหลาย นะฮักนะฮัก ขอถ่ายด้านหลังหน่อย
ได้ถ่ายเลยจ้า
ใส่เกียร์อยู่ไหนคะ
อ่ามันจะเป็นเปิดเปิดนะคะมันมันจะเปิดสวิตช์นะคะ
เกียร์ สวิตช์
แมน ไม่เปิดกุญแจนะคะเปิดไปก็หน้าจอมันก็ขึ้นเลย
อัตโนมัติ
อ๋อมันมันมันเป็นออโต้เหรอ
จ้าลองมาเปิดดูก็ได้เพราะว่าอันนี้ล็อกเบรกอันนี้อยู่เปิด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 ได้เลยค่ะ
โอ้
จ้า
งามแท้โอ
นะคะห้น้าจอมันจะเอ็นใช่ไหม
ระบบไฟสวย
กดดีเดินหน้านู่นค่ะสามอันค่ะดีอยู่ไงอันแรก อันแรกค่ะ อ่าเพราะที่ที่สีน้ำตาลได้กดดีแล้ว
ราคาอยู่เก้าหมื่น
คือกดดีปั๊บหน้าจอมันจะขึ้นตรงนั้นอันนี้มันเอ็นเกียร์ว่าง แต่ว่าถ้ากดดีปั๊บแล้วบิดตรงนี้ไปเข้าไปเลย จ้ะ ค่ะไม่มีสตาร์ทค่ะ ไฟฟ้าทุกคันจะเป็นอย่างนี้
ตกใจหมดโอ้ยนึกว่ารถมันอยู่ซื่อๆแล้วมันเปิดเองได้ ก็สิแล่นลงหน้าต่างทั้งทีหรอวะ
เปิดได้สองทางจ้า
เออดีนะมันเหมือนคล้ายๆมอเตอร์ไซค์เบรกอยู่นี่เลย
จ้าเบรกไม่มีเบรกเท้ามีแต่เบรกมืออย่างเดียว
โอ้แต่ว่าเบรกแข็ง เบรกแข็งมากเลยอ่ะ
แข็งตัวเนาะ ไปไปลงไปเบิ่งอันนั้นน้อยๆเอา
มัน
ต้องต้องปุ๊บเลยเด้ต้องอันนั้นเออ
อ๋อ ใช้ความรุนแรง
จ้า
หาตั้งแต่ไปวัดอะไรนะ
สกูตเตอร์
คนที่ใส่พุ่นนะแล้วก็กลับมาหนองคายอีกโอ้โหไปตั้งไกลเลยสุดท้ายได้มาสีแดง
ไปพ้นพิสัย สามสี่ ห้ามองแล้ว
ได้มาสีแดง
เออนี่แหละสีร่ำสีรวยสีแดง
สีแดงแดงไว้ก่อนใช่
เออ
มีสีเดียวด้วยใช่ไหม
แม่นเด็กน้อยบ้านแจกกระเต็มอยู่
เออมีเขียวกับขาวมีแดง
เฮ้ยนี่คือดีเถอะล่ะ
เอาสีนี้ โอเค
เอาคัน
โอ้คนลดให้สามพันแปด อ้าวทางซื้อให้แล้วค่ะ
อันนี้เสื้อไผ่ทินยักษ์ เงิน YouTube ออก อันนี้อันนี้มีมีแบตอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะมันเป็นจะเป็นตัวเสียบชาร์จ
ขี่ได้เลยบ่ไปนี่คือต้องชาร์จก่อน
เดี๋ยวน่าจะน่าจะชาร์จไปก่อนมั้งคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเปิดดูแบตอีกทีว่ามันขึ้นไหม
เอาเกียร์นวดให้หน่อยครบ
บอกเอาลงอีกใช่ไหมคะ
อ่ะไว้ซ้ำนี้ครับได้แล้ว ของเสื้อไผ่ทิศยักษ์ สกูตเตอร์ไฟฟ้า
แต่ว่า แต่คือแสง ยักษ์ ยักษ์ มาพี่จะข่าวดู มาขนของ ขนของซอยเด้ มาขนของซอยเด้ ของซอยเด้ ขนขึ้นไปให้หมดเด้อ
โอ้
ดีเจ๊
ดีใจเยอะ อาเจีย ขอบคุณครับ
ผู้บ่ายงามเถอะวะ ครั้งแรกมันบ่ายงามงาม โอเคถึงใจขนาดนั้น โอ้ยจะมาคือกับคนฉันน่ะปะเนี่ย ฮะ
อย่างงามเลยยักษ์
โอ้มันคือหนักขนาดนี้
อย่างงาม
งามปะ
งามเนี่ย
ต่อไปขยันปะ
อะไร
สัญญา
เนี่ย
เอ้ยอันนี้
ลดลงมาแล้วสิไปโจมดอก
อ๋อ หนักสัญญา
มันหนัก
มันหนักนะพ่อมันจมอ่ะ อืมหนักอีหลีไป โอ้ยไปเสียบแบตไว้ก่อน โอ้เพิ่นปรับลงให้หลายแล้วจ้ะลงลงขึ้นมานั่งเบิ่งดูยัก ยักขึ้นมานั่งเบิ่งดู ได้บ่ ฮอดบ่ตีนน่ะ
มีสายชาร์จติ
ฮะ ฮอดตีนบ่
จะเอาลงอีกกัน ใช่ใช่
เอาลงได้ใช่ปะ
หนึ่ง
มันนั่งได้แล้วเขาจะเอาลงให้แล้วเด้
มันสุดแล้ว
เขาลงให้แล้วซ้ำหัน
นี่จะว่า
เออได้อยู่
นับนี่
มันงัดขึ้นอยู่หวะ ขึ้นนั่งเบิ่งดู ได้บ่ล่ะ ตีนบ่ฮอดโอ้ยเนาะตายละ
ผมก็เหยียบอันนี้ไปสักก่อนตัวเหยียบไป
เหยียบไป
มันรถแล่นออกแล้วก็จังก้าวกลับขึ้นตัว
เอ้ยเนาะ
ไปไปกันเลย
โอ้
บู
มันต้องเจิมนะมันนี่
มีไฟเลี้ยวอีกต่างหาก
อืมไปเลี้ยว
เอาไปซัด ขี่ลองเบิ่งดู
เยี่ยงไหนบ่มีไฟ
มี
มี
เอามาทางพี่ดูมาต่ำใส่ท้ายรถหั่นซะ
ใส่เบิ่ง
อ่ะปล่อยเร่งมาเนี่ย
เอาไป
มึงสตาร์ทแล้วหวะ
ไป
ตีนมันบ่ฮอดค่อยๆเร่งเอาค่อยๆ มึงเร่งทำไม
ลอง ลองไหม
ไม่ได้หัวไม่ได้หัว
จะไปตำบูลง
ค่อยๆเร่งจ้า
เออไปนี่ละ
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่นค่อยๆเร่ง อย่าเฝ้าเร่งแฮง
ไป มึงก็วางเล่น มึงอย่าบิดแม่
มึงจะ มึงจะเป็นทำไม โอ๊ยปวดเอว มึงจะบิดทำไมปล่อย ต้องกำข้างนี้อย่างเดียวข้างนั้นอย่าไปบิด มันต้องเอาข้างซ้ายไปเยอะๆบิดไปหน่อยๆว่าไปเห็นคลิปนี้บุหัวของเงือด โอ้ย หัวเหมือน เมื่อย โอ้ย แต่เมื่อกี้เราเป็น
เอาลองเบิ่ง ลอง
อ๋อ
มันยานจนหนามันสิ้นแล้ว
เอากูสิจับให้
ของเรียน
ของกูนี่ละเอาไว้
เออจะยังหัวไว้เนาะ
ไปขึ้น
หนามันซีดเลยเมื่อกี้
เอา
อย่าเฝ้าเร่งมันอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
เอาขึ้น
บ่ก็ ไป ไปไปเอา
ขึ้น เออขึ้นล่ะ
เอาขาตั้งโบคืนมาเนี่ยเขียวเฮียเนี่ยนะ โอ้ยเนาะหัวเมื่อยเลย
เอา
ไม่
กูว่าซื้อมาให้มันได้ขี่เป็นบุญ มึงสิบิดหาแม่มึงติ
จะบิดอาจะแตกยัง
คันมันลูบไปมึงก็วางทางนั้นแหม
ยักษ์ต้องอยู่ฝั่งนี้ เวลาอยู่นะมันต้องไปอยู่ฝั่งนั้น